สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ปังมากลิซ่า BLACKPINK ต่อสัญญายาสีฟันแบรนด์ดัง รู้ค่าตัวถึงขั้นอึ้ง หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปซะหมดสำหรับลิซ่าลลิษามโนบาลหรือลิซ่า BLACKPINK นอกจากจะเป็น โกลบอลแบรนด์ แอมบาสเดอร์ ระดับโลกแล้ว ลิซ่ายังเป็นแบรนด์ แอมบาสเดอร์ ของแบรนด์ยาสีฟันไทยอย่าง DENTISTE ที่ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าลิซ่าได้รับค่าตัวจากแบรนด์ดัง หกสิบห้า ล้านบาท และล่าสุด สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลิซ่าได้ต่อสัญญากับทางแบรนด์ในฐานะแบรนด์แอมบาสเดอร์เป็นปีที่สอง และมีข่าวแววๆมาว่าค่าตัวต่อสัญญาครั้งนี้เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเลยทีเดียวครับ เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลยจริงๆ
ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอทคอม
ขอบคุณครับ